สวัสดีครับผม วันนี้ก็ยังอยู่กับตัว OPPO F7 นะครับ หลังจากที่พรีวิวแกะกล่องไปแล้ว ก็จะมาลองเล่นให้ดูครับ เล่นเกม วันนี้ขอเล่นเกม PUBG MOBILE ให้ดูก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ตัวนี้ OPPO มันจะมีโหมดที่เรียกว่าการเร่งความเร็วเกม โหมดนี้ดียังไง มันก็จะมีการเร่งความเร็วกราฟิกเงี้ย มันก็จะบอกว่าปรับแต่งกำหนดค่าการแสดงภาพเกมเพื่อให้ใช้ทรัพยากรฮาร์ดแวร์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ก็คือพวก CPU พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมาทุ่มลงที่เกมอย่างเดียวเลย แล้วก็ห้ามรบกวน ก็จะมีให้เราเปิดได้ครับว่า ปิดกั้นการแจ้งเตือนนะ ปิดกั้นการโทรและการแจ้งเตือนอย่างเงี้ยครับ เผื่อเล่นเกมอยู่มันจะได้ไม่หลุด มาลองเล่นกันดีกว่า PUBG MOBILE นะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับผมสังเกตแถบข้างๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีแบบอัดวิดีโอ มีแคปหน้าจออย่างเงี้ยครับ เป็นฟังก์ชันเสริมพิเศษมาให้ ตัวนี้การแสดงผลเต็มหน้าจอเลยนะครับ เนี่ยเต็มหน้าจอเลยตัวนี้กราฟิกผมจะปรับให้สูงสุดเท่าที่โทรศัพท์จะรองรับนะครับ การตั้งค่าจำนวน frame rate ผมก็จะเอาสูงไว้ คุณภาพของภาพผมก็เอาเป็น HD เพราะว่า Ultra HD ยังไม่รองรับ โอเคครับผมมาลองเล่นกันเลยเสียงดังชัดเจนครับผมใช้ได้เลย ตรงขอบตรงติ่งเนี้ยครับ ก็ไม่ได้รบกวนสายตานะครับ ก็ไม่มีผลต่อการเล่นเกมนะผมว่า แต่ว่าภาพสดมากครับ ดูเงาครับ ดูเงา มันดูเป็นสามมิติ มันดูเป็นไอ้นี่มากเลยครับ ก็ลื่นอยู่นะครับ จากที่ลองเล่นตรงนี้ เดี๋ยวลองเข้าเกมดูว่ามันจะเป็นยังไง เสียงดังใช้ได้ครับ โอเค ลงตามเพื่อนแล้วกัน นี่ เขาพาปักหมุดลงตรงนี้ เราก็ลงตรงนี้ ก็ติดมือนะครับ ลื่นติดมือดี ใช้ได้ จะโดดแล้วนะ โอเค เราลงหมู่บ้านนี้กันดีกว่า ทำออกมาได้ดีเลยครับผม ติดมือเลยครับ มีใครมาไหมเนี่ย ดูดิ ไม่มีใครตามมาเลยครับ โอ้โห คุณภาพใช้ได้ครับผม ภาพสวยดีมากเลย ก็ย้ำนะครับผมให้ลองดูกราฟิกนะครับ ไม่ให้ดูเนื้อหา มีใคร มีคนยิงกันแล้ว เล่นมาได้สักพัก เครื่องค่อนข้างอุ่นๆมาแล้วนะครับ ด้วยที่ว่าเป็นกระจกหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยครับ ข้างหลังเป็นกระจก ก็เลยรู้สึกอุ่นๆนิดนึง แต่ว่าภาพสวยครับผมใช้ได้เลย เดินมาทำไมล่ะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย เก็บระเบิดควันไว้ดีกว่า ช่วยมาได้ปืนแล้วครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เล่นติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาจะลงหรือจะขึ้นแล้วเนี่ย การซูมลื่นดีครับ ไม่หน่วงมาก ตัวนี้ซูมกี่ x นะเนี่ย ตัวนี้ 4x 4x ลื่นครับผม ไม่ได้หน่วงเลยครับ ไปตามมือดี แต่ว่าภาพสวยมาก ตัวนี้เป็นตัวแรม 4 นะครับ ความจำ 64 ถ้าตัวแรม 6 แล้วก็ความจำ 128 น่าจะประมาณต้นเดือนหน้าหรือปลายเดือนหน้านี่แหละครับ เขาจะวางจำหน่ายอีกที เดี๋ยวถ้ามีข่าวมายังไง เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบ เดี๋ยวไปลองหารถขับให้ดูนะครับ อ๋อโอเค เรายังอยู่ในวงอยู่ ยังไงเจอรถแล้วไม่ใช่นั่นรถไถนา ขับไม่ได้ครับรถอันนั้น <laughs> ลื่นดีครับผม นะแต่ว่าเครื่องไม่ร้อนแล้วนะครับ หายไม่ร้อนแล้ว เมื่อกี้ร้อนอยู่นิดนึงร้อนอุ่นๆแต่ว่าตอนนี้ปกติแล้วครับไม่ร้อนละ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร เมื่อกี้อุ่นๆมือได้เลย เจอรถแล้วครับเดี๋ยวขับรถให้ดู ถ้าไม่ตายก่อน <laughs> เดี๋ยวขับรถให้ดูนะครับว่าภาพมันจะ มาตามไอ้นี่ไหม ช่วย ตัวนี้ผมปรับสูงสุดเท่าที่โทรศัพท์มันจะรองรับเลยนะครับ อ๋อภาพมาเร็วอยู่ครับมาใช้ได้อยู่ เราเห็นเส้นขาวไหมครับ เราก็ไปตามเส้นขาวเลย <laughs> เล่นไม่ยากแค่ขี่ไปตามเส้นขาวหรือว่าเดินไปตามเส้นขาว เอ้าไม่ได้มองมัวแต่คุย ไปไปไป ไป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  ไปไป คนยิงคนยิงคนยิง ลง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 ก่อน ซูมดูดิ มีคนไหม โอ้ปืนลั่นครับ ไม่มีอะไร <laughs> แค่ปืนลั่น ไหนอะไม่เห็นมีคนเลย เดี๋ยวคลิปจะยาวยืดเยื้อ ผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองส่องดิ โดนไหม โอ้ย ไม่โดนไกลเกิน นี่เกือบโดน นี่ ทำไมมันวิ่งกลับไปกลับมาอย่างนั้นนะเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ โอเคครับผม ก็ตายแล้ว ก็ OPPO F7 นะครับ ตัวนี้ที่ลองเล่นเป็นตัว RAM 4 จิก ความจำ 64 ภาพกราฟิกสวยใช้ได้เลยครับผม ถือว่าโอเคเลย ความลื่น ความ smooth ความอะไรอย่างนี้ครับ ก็ในราคานี้ 1990 บาทครับ คุ้มครับผม เล่นเกมก็แสดงผลเต็มหน้าจอดี ก็ยังไงก็ถ้าจะซื้อหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยลองไปเล่น ที่หน้าช็อปหน้าแบรนด์ช็อปได้นะครับ ผมว่าน่าจะมีเครื่องให้ลองเล่นเลย เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในราคานี้ rate ประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็รบกวนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ